สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงรายสัปดาห์ ยี่สิบ ไม่ใช่ ยี่สิบ <laughs> ขอโทษค่ะ เปิดไพ่ทายดวงรายสัปดาห์ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แม่หมอเบลอไปนิดนึงนะคะ อ่ะ พบกันนะคะ คนวันพุธ เปิดไพ่ทายดวงให้กับคนวันพุธ ทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืน สามารถรับชมได้ ส้มมาถือว่าเป็นวันพุธเหมือนกัน เราจะไม่แบ่งแยกนะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติด เป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ฟังเป็นคำแนะนำ ฟังประกอบการตัดสินใจ อะไรดีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังส้มมาจะมาบอกมาเตือน ให้กับคนวันพุธได้รับรู้รับทราบ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม ธันวาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เข้ามาแล้วคนวันพุธคนละหนึ่งแชร์นะ เข้ามาแล้วคนละหนึ่งแชร์นะจ๊ะ คนละหนึ่งคอมเมนต์นะ ส่งต่อพลังบวกส่งกำลังใจให้กัน เจอกันทุกสัปดาห์ เจอกันทุกอาทิตย์นะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook Somma พยากรณ์นะ ราคาเริ่มต้น สาม คำถาม ห้าสิบเก้า บาท ห้า คำถาม เก้าสิบเก้า บาท โอนเงินส่งสลิปแล้วก็พิมพ์คำถามมาได้เลย เดี๋ยวพิมพ์ตอบกลับนะจ๊ะ หรือใครจะดูดวงแค่ความรักก็ สาม คำถาม เก้าสิบเก้า บาท โอนเงินส่งสลิปแล้วก็พิมพ์คำถามมาได้เลยเช่นกัน แต่ใครจะนัดเวลาโทรคุย โทรคุยเนี่ย ต้องนัดเวลาล่วงหน้านะ ครึ่งชั่วโมง สองร้อยห้าสิบเก้า บาท หนึ่งชั่วโมง สามร้อยห้าสิบ บาท ต้องโอนเงินจองคิวและนัดเวลาล่วงหน้าเท่านั้น ถามได้ไม่จำกัดคำถาม ทุกคำถามต้องการคำตอบ ส้มมะพยากรณ์ยอมที่จะเป็นคำตอบ ไม่ใช่ยอมสิ ส้มมะพยากรณ์ยินดีจะเป็นคำตอบให้กับทุกๆคำถามนะจ๊ะ วันนี้แม่หมอจะสริดนิดนึงนะคะ ปากแดงนิดนึง เดี๋ยวตอนเย็นจะไปดูประกวดนางสาวไทยนะ อ่ะ วันนี้ มาทำนายทายดวงกันก่อน ในเรื่องของความเหนื่อยท้อขอกำลังใจ คนวันพุธสู้ๆ ส้มมาบอกเลยนะ คนวันพุธสู้ๆ เหนื่อยท้อเซ็งล้า อยากเปลี่ยนงาน อยากเปลี่ยนแฟน อยากย้ายบ้าน ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว ฉันเป็นใคร ฉันมาทำอะไรที่นี่ ทำไมฉันต้องอยู่ตรงนี้ ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ฉันเหนื่อยมากเลยพี่จ๋า ฉันเหนื่อย ฉันท้อ ฉันขอกำลังใจ ฉันมืดแปดด้านไปหมดแล้ว ฉันจะเอายังไงดีกับชีวิตนี้ ถามใจตัวเองดูนะ อยากทำอะไร ชอบอะไร การเดินทางค้นหาความฝัน คนเราเนี่ย ถ้าเราได้ทำตามความฝัน แม้แต่สักครั้งหนึ่งในชีวิต สำเร็จไม่สำเร็จค่อยว่ากัน ไม่ต้องไปซีเรียส ความมุ่งมั่น ความขยัน ความอดทน The Chariot คือนักรบ นักรบต้องเป็นนักสู้ คนวันพุธต้องเป็นนักสู้ แล้วที่สำคัญเป้าหมายของคุณต้องชัดเจน เหนื่อยตรงนี้ ไม่อยากอยู่ตรงนี้ หางานใหม่ หาโอกาส อยากเปลี่ยนงานก็หางานใหม่ มีเกณฑ์จะได้งาน อะไรที่มันเป็นความอึดอัดใจ เหนื่อยยากลำบากใจ ไม่อยากอยู่แล้ว ก็เปลี่ยน ไม่อยากอยู่แล้วก็ย้าย ชีวิตเป็นของเรา อย่าให้ใครมากำหนดมาบงการ อยากเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตก่อนสิ้นปีรีบเปลี่ยนรีบทำ หางานใหม่ได้หาเลย อยากไปต่างประเทศ อยากไปอยู่ต่างประเทศ อยากไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน ทำเลย ตอนนี้ถ้าคนวันพุธยังมีกำลังแรงกายและแรงใจ รวบรวมพลังกาย รวบรวมพลังใจ ขอให้สู้ มือถูกมัด ตาถูกปิด แต่ปากใช้ให้เป็นประโยชน์ ปรึกษาได้ ขอความช่วยเหลือได้ มีเกณฑ์จะได้รับความสนับสนุนช่วยเหลือ The High Priestess หรือสังฆราชินี มีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากเพศตรงข้าม อึดอัดเรื่องงาน เหนื่อยใจเรื่องอะไรใดๆก็ตาม ขอแค่คุณพูด ขอแค่คุณเอ่ยปาก มีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้คุณ มีคนหยิบยื่นความสุขและความสำเร็จมาให้คุณ สำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะลาออก เปลี่ยนงานรอบนี้ มีเกณฑ์จะได้รับความมั่นคงในระยะยาว ใครอยากเดินทางไกล ใครอยากไปอยู่ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดน เริ่มลงมือทำ เริ่มติดต่อ เริ่มประสานงานได้เลย ลุยได้เลย แล้วจะได้รับความช่วยเหลือแบบลับๆ ช่วงนี้บางคนอาจจะรู้สึกมืดแปดด้านมองไม่เห็นทางเลย จะเอายังไงดี แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ย่อมมี จะมีอัศวินขี่ม้าขาว จะมีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเรา เพราะฉะนั้นจงยึดมั่น คนทำดีย่อมได้ดี แต่คนวัน คนวันพุธอะช่วงเนี้ยมัน มัน มันเหมือนอยู่ในสภาวะจำยอม ไม่อยากอยู่ตรงนี้ก็ต้องอยู่ ไม่อยากทำก็ต้องทำ หรืออะไรเงี้ย เป็นสภาวะจำยอมจำใจ สู้ค่ะ สู้กับมันค่ะ สู้กับทุกๆปัญหา สู้กับทุกๆอุปสรรค อย่ากลัว อย่าคิดวิตกกังวลไปก่อนล่วงหน้า มีคนช่วยเหลือ แต่ตัวคุณเองก็ต้องแอคทีฟกระตือรือร้นด้วย อย่านอนรอคอยเวลาและโอกาสอย่างเดียว ความสุขความสำเร็จความมั่นคงรออยู่ เพราะอะไร เพราะว่าสี่ไม้เท้าหมายถึง ความสำเร็จความมั่นคง งานมั่นคง กิจการมั่นคง อาชีพที่เกี่ยวกับของสวยงาม พริตตี้ พี อาร์ เลขานุการ ร้านคาราโอเกะ ร้านอาหาร ร้านนวด ทำเล็บ ทำผม เสริมสวยสปา หรืองานราชการ งานธุรการ งานเอกสาร งานตำรวจทหาร งานสจ๊วต งานแอร์โฮสเตส งานบริการต่างชาติต่างภาษาประสบความสำเร็จดี หลายคนมีเกณฑ์ได้ไปอยู่เมืองนอก หลายคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล ช่วงนี้มีคนให้ความช่วยเหลือหยิบยื่นโอกาสมาให้ อย่าดูถูกความสามารถของตัวเอง สู้ค่ะ ลุยค่ะ พร้อมรับโอกาส พร้อมที่จะพัฒนา พร้อมที่จะเรียนรู้และปรับปรุงตนเองอยู่เสมอ อย่ามัวแต่นั่งทุกข์ อย่ามัวแต่นั่งท้อ ลุยค่ะ ส่วนความรักอะไรที่มันไม่ก่อเกิดเทค่ะ คนรักที่มันไม่สนใจเรา ที่มันไม่แคร์เรา ที่มันไม่สนใจความรู้สึกของเรา คนรักที่มันอยากมีแต่เมียน้อย คนรักที่มันเจ้าชู้เทค่ะ เลิกค่ะ หลายคนบางครั้งความรักเป็นรักระยะทางไกล เป็นรักที่มีปัญหาเรื่องการสื่อสาร เป็นรักที่มีแต่อุปสรรค อะไรไม่ใช่เทค่ะ อะไรไม่ใช่ทิ้งค่ะ รักข้ามรุ่นรักต่างวัย ถ้าเข้าใจกันดีไปด้วยกันได้ รักข้ามรุ่นรักต่างวัย ถ้ามันไปด้วยกันไม่ได้ก็จบ อย่าผูกมัดตัวเอง จำไว้อย่างหนึ่งนะคะคุณมีสิทธิ์เลือก คนวันพุธ แปดถ้วย ต่อให้คนคนนี้เลิศเลอ perfect ขนาดไหน แต่มันไม่ตอบโจทย์สำหรับคุณ ไม่ใช่คือไม่ใช่ อย่าหลอกตัวเอง และอย่ากลัวว่าถ้าเลิกกับคนคนนี้ไปจะหาคนใหม่ไม่ได้ ไม่เป็นแบบนั้นค่ะ ใครสนใจต่างชาติก็ได้นะ สนใจพ่อม่ายลูกติดก็ได้นะ หรือมันจะมีรักข้ามรุ่นรักต่างวัย หรือมันจะมีเกณฑ์ได้เจอคนเก่าๆ คนรักเก่าไม่ว่าจะเป็นใครใดๆก็ตามที่ส้มหมาพูดมา คนคนนี้ต้องช่วยเหลือเกื้อกูล ต้องเป็นเสาหลักให้กับคุณ ต้องพร้อมสนับสนุนช่วยเหลือและส่งเสริม ใครที่ยังไม่อยากเลิกกันปรับความเข้าใจกันซะ โดยเฉพาะในเรื่องของหนึ่งความเจ้าชู้ ความเจ้าชู้มีเมียน้อย หรือมีความรักในความลับ หรือมีอะไรปกปิดซ่อนเร้น เปิดอกคุยกันและเคลียร์ใจกัน กับคนที่มีเรื่องของรักทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัด ระมัดระวังเรื่องการสื่อสาร บางคนแฟนหึงมาก แทบจะจิต จี พี เอส ไปไหนทำอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไรเช็คอยู่ตลอด เพราะว่ากลัวไม่ไว้ใจ แต่บางคนแฟนก็ทำตัวมีลับลมคมใน ช่วงนี้คนโสดระมัดระวังเรื่องดวงเมียน้อยหรือความรักในความลับ ระมัดระวังความมีเสน่ห์ของคุณจะดึงดูดคนที่มีเจ้าของแล้วเข้ามาหา ถ้าไม่อยากเป็นเมียน้อย ถ้าไม่อยากเป็นสามีน้อยสามีลับ ดูให้ดี ช่วงนี้ลางสังหรณ์แม่น ใครโกหกคุณไม่ได้หรอก ยกเว้นว่าคุณจะโกหกตัวเอง พยายามปฏิเสธความรักที่มันเป็นไปไม่ได้ พยายามความปฏิเสธความรักที่ ที่มันเป็นอะไรที่ไม่สามารถออกตัวหรือเปิดตัวได้ ระมัดระวังรักซ้อนไว้สักนิดหนึ่ง ส่วนคนเก่ากลับมาถ้าดีก็ให้โอกาสให้อภัย ส่วนรักต่างวัยหรือรักข้ามรุ่น จะเด็กกว่าจะแก่กว่าไม่สำคัญ แต่อายุห่างกันหลายปี ลองเปิดใจดู คบกันมาเป็นระยะเวลานานมีเกณฑ์ได้แต่งงาน แต่สำหรับคนที่เพิ่งเจอกันใหม่ อย่าเพิ่งรีบร้อน อย่ามือไวใจเร็ว ค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะจ๊ะ อย่าปิดกั้นโอกาสตัวเอง ไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องงานหรือเรื่องความรัก ส่วนเรื่องเงินมีเกณฑ์จะได้รับความช่วยเหลือ เงินได้มาไวหมดไว เงินได้มาง่ายหมดง่าย เพราะฉะนั้นถ้าได้ความช่วยเหลืออะไรบางอย่าง หรือได้รับทรัพย์สินมีค่า หรือได้รับเงินทองหรือความช่วยเหลือจากความเสน่หา ขอให้ใช้เงินตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด บริหารจัดการเรื่องเงินให้ดี ตัวเราเองด้วยก็ส่วนหนึ่ง เงินที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงส่วนหนึ่ง เงินที่เกิดจากความช่วยเหลือ เงินที่เกิดจากความเสน่หาก็ส่วนหนึ่ง เพศตรงข้ามให้ความช่วยเหลือดี แต่มันอาจจะเป็นความช่วยเหลือที่แลกมาด้วยผลประโยชน์ในเชิงชู้สาวหรือเปล่า อันนี้ลองดูให้ดีๆ ใครที่กำลังเครียดเรื่องเงิน ใครที่มืดแปดด้าน จะเอาเงินไหนมาใช้หนี้ จะเอาเงินไหนมาใช้จ่าย คุณจะเห็นทางออก คุณจะได้รับความช่วยเหลือที่ดี แต่ก็อย่างอมืองอเท้ารอความช่วยเหลืออย่างเดียว นอกนั้นไม่สะดุดติดขัด แต่แค่ช่วงเนี้ยคนวันพุธรู้สึกมันเหนื่อยมันท้อไม่อยากเอาอะไรแล้วหมดอะไรตายอยาก ดึงพลังบวก อยู่ใกล้คนที่เขามีพลังบวก แล้วปลุกขวัญและกำลังใจในตัวเองกลับมา ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ The Chariot หรือนักรบ ถ้าคุณทำอย่างเต็มที่ ถ้าคุณสู้ ถ้าคุณพร้อม ถ้าคุณลุย โอกาสมีสำหรับคนที่พร้อมเสมอ แล้วความสำเร็จความมั่นคงในระยะยาวอยู่เคียงข้างคุณ เงินก็ดี ความรักก็ดี การงานก็ดี มีเกณฑ์จะมั่นคงขึ้น แต่คุณต้องให้เวลากับมันสักนิดหนึ่ง แล้วช่วงนี้ใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์ ใช้ความน่ารักของคุณให้เป็นประโยชน์ ถ้าใครหยิบยื่นมือมาช่วยเหลือก็ยินดีรับความช่วยเหลือและรับโอกาสนั้นไว้ สุขภาพระมัดระวังท้องร่วงท้องเสียอาหารเป็นพิษ โรคที่เกี่ยวกับกระเพาะลำไส้ระบบทางเดินอาหารให้ระมัดระวัง คุณผู้หญิง ระมัดระวังเกี่ยวกับมดลูกรังไข่และระบบสืบพันธุ์ปวดท้องประจำเดือนให้ระมัดระวังกับบางคนที่มีปัญหาสายตาให้ระมัดระวังความซุ่มซ่ามหรือปัญหาที่เกี่ยวกับการมองเห็นหรือเลือดตกยางออกหัวล้างข้างแตกฟกช้ำดำเขียวมีเกณฑ์ได้เสียเลือดเสียเนื้อแต่ไม่ได้ถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อเข้าโรงพยาบาลแต่มีเกณฑ์จะเจ็บตัวช่วงนี้อย่าหักโหมมากเกินไปพักทั้งกายพักทั้งใจดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพจิตของตัวเองให้ดีมีโอกาสจะได้เดินทางไกลมีเกณฑ์จะได้กลับไปเจอเพื่อนคนเก่าๆเพื่อนฝูงเก่าๆมีเกณฑ์จะได้กลับถิ่นฐานบ้านเกิดกลับไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เคยจากมาที่เคยคิดถึงสมัยวัยเด็กกลับไปพักฟื้นนะช่วงนี้ทำบุญลงศพสักนิดนึงหรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการมองเห็นคนตาบอดหรือทำบุญด้วยแสงสว่างสักการะบูชาพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาเทวีหรือบูชาองค์เจ้าแม่ทับทิมและสักการะมหาราชผู้ยิ่งใหญ่พระเจ้าตากสินก็ดีพระนเรศวรก็ดีหรือพระปิยมหาราชก็ดีแล้วโอกาสความสุขความสำเร็จความมั่นคงจะเกิดขึ้นกับคนวันพุธทำบุญด้วยเลขแปดหรือเลขสิบสองอุทิศให้พระราหูด้วยเสริมดวงเสริมกำลังนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ